อะไรอะคะสวัสดีครับผมขยันกัน
ผม ยอดลิเวอร์นะผม
เราได้ที่
หลังจากวิ่งเสร็จก็นี่ ได้มาครึ่งทางก็มาหาของกินก่อน อันนี้ห่อเท่าไหร่ไหมคะ5 บาท
5 บาทค่ะ
เหนียวปิ้งก็เหนียวปิ้งนี่ก็เหนียวปิ้ง5 บาท ไอเนี้ย
ดีค่ะ
อันนี้12 บาท
ปะโกะ12 บาท แล้วก็มีข้าวอะไรก็เรียกนี่
ข้าวหมก
ข้าวหมกห่อเท่าไหร่
25
25
เหนียวไก่ก็มี
เหนียวไก่ก็มีครับนี่แม่ค้าสาวสวยสองคนก็นี่ เหมาะสูเหมาะสู ไอ้นูเหมาะแต่เหมาะแต่ ไอ้นี่เหมาะสู เหมาะแต่นี่เงาะนี่ นี่แกงถุงก็มี13 บาทมีแกงเยอะแยะมากมายครับนี่ บอกราคาได้กันนี่ผัดเผ็ดปลาดุก นี่ก็แกง เนื้อ อะไรเอกลักษณ์ของทางบ้านเรานราธิวาส นี่แกงปลาส้ม ครับ แวะอุดหนุนได้ครับนี่ ร้านเหมาะสู กับบรรยากาศสวยๆ